ลองรถนะคะ ต้องถ่ายค่ะ อยู่เทิงรถให้เบิ่งนำ ว่าเบรกดีสมชื่อบ่
ไปยืนอยู่ใต้ฮ่มเดี๋ยวมันก็มา
ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวก็สิกลับมา กลับมาแล้วนะคะ ให้ฉันยืนถ่าจนขาแข็งพี่น้อง โอ้ย เพื่อสิกลับมานะคะ โอ้ มันก็อยู่ดีอยู่นะ มันก็ เมื่อกี้แนมบ่ทัน ฉันก็ว่ามันเบรกอยู่ซุล้ออยู่เดะ แม่นบ่ ควันออกพร้อมนะคะ เออ หาขี่มาใกล้ๆเมียนี่ล่ะ ให้มันเหยียบตีนเมียซะ เฮ็ดอิหยังหล่น โอ้ เบิ่งฮอย อยู่ทุกล้อ หมายถึงยางอ่ะ มันอยู่ทุกล้อ ดูดิรอย ให้มันอยู่สักทีเถอะ หมดตังค์ไปหลายบาทแล้ว เพิ่นบอกว่าเมียใจดีนะคะ สั่งเปลี่ยนอะไหล่ใหม่ทุกชิ้นนะคะ บ่แม่นค่ะ เพิ่นสั่งมาแล้วเก็บปลายทางนะคะ ฉันก็บ่ฮู้ว่าสิว่าจั่งใด <laughs> สั่งมาแล้วเก็บปลายทางนะคะ ชื่อฉันนะคะ เขาก็โทรมา ฉันก็ อ้าว ฉันคือบ่ได้สั่งหยังน้อ สั่งอะไหล่มาเก็บปลายทางพร้อม <laughs> มันก็เลยจำเป็นต้องจ่ายนะคะ มันเป็นแผน เปลี่ยนตีนเหยียบเบรกนะคะ ไม่รู้มันจะแข็งเหมือนเดิมไหมนะ เพราะว่า ตอนที่ฉันเหยียบเบรกแหม เบรกมันแข็งแรงพี่น้อง ฉันเหยียบไปจนว่า โอ๊ย เวลาเราสิเอารถแมคโครขึ้นรถแมคโครลงเทื่อหนึ่งนี่ว่าแม่นกล้ามขาขึ้นเป็นมัดๆ มันแข็งนะคะ แล้วมันต้องเหยียบลงไปลึก รอดูว่าเปลี่ยนใหม่แล้วมันจะนิ่มเหมือนเดิมไหม มันจะนิ่ม มันจะเหยียบง่ายกว่าเดิมไหมนะคะ นี่น่าจะเหยียบนิดเดียวอยู่มั้ง ไปลองอีกเหรอ โอ้ ตกหลุม คอสะพานนะคะ บ่ได้ตกหลุม เสียงลากล้อไหม ไม่เห็นรถแล้วนะคะ แต่ว่าเสียงยังอยู่
มีสนปืนเนาะ
ใส่ละคือนานกลับมาจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็รถน้ำมันหมดอยู่อู่เรานะคะ เอาเสี่ยเบียร์คือหายหิมบัดนี้ ไปกลับรถทางไหนเนาะ อันนี้เฝ้าอู่นะคะ ป๋าเราไม่อยู่ค่ะ ปู่ฉันอยากนำแต่กดลอตเตอรี่แหมพี่น้อง กดเลขแหม ลอตเตอรี่ไอ้ที่ว่า ต้องไปกดเอาน่ะทุกคน ที่ว่ากดกับตู้กรุงไทยแล้วก็กดในแอป ปู่ฉันอยากนำแต่ลอตเตอรี่เด้ เบิ่งเลาบ่อยู่สวน <laughs> เลาพาสาวบีมไปนอนเฝ้าตู้นะคะ เฝ้าตู้อยู่เมืองค่ะ พาลูกสาวไปรอกดเลขนะคะ มันก็กดได้ทั้งกับตู้กับโทรศัพท์เนาะ แต่ว่ามันต้องใช้ความเร็วหน่อยอะ ถ้าเกิดว่าเราช้าหรือว่ากดไม่ทัน เราก็ไม่ได้ <laughs> ช่วงเขาให้กดเลขนี่ ปู่ฉันนี่โอ๊ยเป็นพลขับรถนะคะ พาสาวบีมไปกดเลข ไปเป็นองครักษ์นำนะคะ เขาแย่งกันกด เขาเทิงนอนเฝ้าตู้นะคะ เดี๋ยวเขาสิตีลูกสาวเลา เลาต้องไปเฝ้าเป็นองครักษ์ ถามว่าเลากดเป็นบ่ บ่ เลาก็บ่ได้กดดอกค่ะ <laughs> เลาก็ให้สาวบีมกดเทิงโทรศัพท์ กดเทิงตู้นั่นแหละ เลาก็ขับรถไปให้พาไปนะคะ อาชีพใหม่ อาชีพใหม่ปู่ฉันเด้พี่น้อง ขายลอตเตอรี่ พู้นน่ะเสี่ยเบียร์มาแล้ว เบิ่งเด้อมันสิโดดหม้องคอสะพาน เห็นบ่ มันโดดอีหลี โอ้ อะไร ยังไม่เห็นตาพริบๆใส่ อยู่ เบรกจนควันออก
เอ๊ะ ตกใจว่ะ
อะไร
ย้อน
แล้วมาหาเปิดกระจกเฮ็ดตาพริบๆใส่ฉันเด้อ <laughs> ฉันเสียเงินเด้นี่ คันว่าเบรกบ่อยู่ฉันสิได้เสียเงินอีกนะ ก็เลยว่าเบรกอยู่ <laughs> มันก็ถ่ายวิดีโอมาให้ดูอยู่ ก็รอดู ฉันก็ว่ามันเบรกอยู่อยู่เด้
左へ曲がります。ご注意ください。左へ曲がります。ご注意。左へ曲がります。ご注意ください。
ลงมาสัมภาษณ์ดิ
ฮะ
มันดีกว่าเดิมไหม
ว่าไง
มันเหยียบง่ายกว่าเดิมไหม
โอ้ทีนี้ใครขับก็ได้
เหรอ
ปลอดภัยหายห่วง
ใครขับก็ได้ บ่แม่นดอก <laughs> ใครขับก็ได้
รุ่นนี้ไม่ดีนะ FC ไม่ดีครับ ใหญ่ใหญ่แต่สั้นครับ ใหญ่สั้น สู้เล็กยาวไม่ได้ครับ
เหรอ
อันนี้เสียวดี
ไม่เสียวดี
อันนี้เสียวดีนะ เหยียบหาย
เหยียบย่ำได้นี่แม่งรัวใส่
เหยียบหาย
รถหัวของแถวนี้ไหม นี่เลยนี่
ลมรั่ว
ต้องหานิ้วอุดว่ะ เนี่ยรถมันเขา
อันนี้เหยียบนิดเดียวใช่ไหม
ใช่
ตอนใส่กางเกงมันบ่หูว่ามันหัวครับ พอใส่กางเกงขาสั้นปุ๊บหูเลย
บ่แล้ว เออ ทวนทวนทวนเขาเนาะเอาลูกห่วงเลยวะ ห่วงน้ำมันหยับเลย
ปาดมาเลย
ลมรั่ว
ปาดปาดเสียบ บ่ บ่ใช่